โอ้ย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 ตกเว้ยสู้ขนาดนี้
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
โอ้โหเป็นคนหัวใจสู้ไอเราก็ยืนดูไม่อาย
โอ้ย
ชีวิตพ่อคุณได้ปล่อยให้ตกเถอะ มันเปียกน้ำหมดแล้ว Let's go. Okay. Okay. Fine. Okay. Yeah. Oh, oh, yo, yo.
กำลังคุยกันอยู่ค่ะกำลังคุยกันอยู่ Where you come from?
อ๋อ
You
ยังไง
first.
Go, go, go. Hey, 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 hey. Put your hands up. Now put your hands up. เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว Come on, come on. Hey, hey, hey. Let's go, let's go. โอ้ย Okay. เฮ้ยเฮ้ย โอเค The winner is China.
Very smart. Very, very smart. Okay, one more. Okay, the last person to try.
คู่สุดท้ายครับคู่สุดท้ายแล้ว
The lady, she from Beijing and not so.
โอเค
Where you come from, sir?
I'm from Australia.
Australia. Okay. Take all your stuff you have.
เรามากันเรื่อยๆครับเพราะว่าชาวต่างชาติชอบมากกับกิจกรรมนี้ เราอยู่กันยาวๆกับมวยทะเลตรงนี้ฮะ โอ้โหครับตอนนี้ Strong Girl จาก China ทีมงานครับทีมงานช่วยด้วย
Nervous, nervous. Do you like it? Are you enjoy it? Where you come from? Taiwan. Taiwan. Okay. Enjoy this event. Really?
เอาละตอนนี้สองสาวอยู่บนเวที
อยากจะ
Waiting, waiting. ใจเย็นๆใจเย็นๆ Okay, come on.
Australia.
Okay, are you ready?
And Philippines.
Are you ready? One, round one. เพลงมาเพลงมา Go, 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 let's go. Yeah, go, let's go. Come on, come on. Hey, hey, hey. One, two, three, go. Hey, hey. Oh, this one, okay, champion.
Australia the winner.
เอาละครับคู่สุดท้ายดีกว่าไหมครูดาคู่นี้มา Thank you, thank you. โอเค
Thank you so much.
ขอบคุณนะขอบคุณชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยวจริงๆ วันนี้เป็นสีสันมากๆครับสำหรับมวยทะเล ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆในค่ำคืนนี้และวันนี้ด้วยนะฮะหลังจากนี้เราจะไปชมมวย 5 คู่บนเวที นี่คือความเป็นไทยอัตลักษณ์มวยไทย การละเล่นโบราณนั่นก็คือมวยทะเลครับ ซึ่งมวยทะเลเป็นกีฬาพื้นบ้านทางภาคใต้ของเรานั่นเองครับ มวยทะเลนั้นเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ วิธีการเล่นแตกต่างกันไปนะครับ แต่ชกกันอยู่ข้างบน ใครตกก็เป็นผู้แพ้ไปเลยอ่ะคู่นี้ Are you ready? Round one. Let's go. Hey, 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 hey. Come on, come on. He, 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 he. โอ้ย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 อู้หูโอ้ยตกเว้ยโอ้ยแม่เต็มเต็มโอ้ยโอ้ยเอาแล้วไม่ตกตกไม่ตกโอ้ยติดได้ติดได้ถือกันโอ้ยโอ้ยปล่อยมือปล่อยมือเธอปล่อยมือปล่อยตกนะครับเออปล่อยให้ตกน้ำเหรอไม่ยอมปล่อยไอเราก็ไม่อยากดูปล่อยมือได้ไหมโอ้ยทำไมสู้ขนาดนี้
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
โอ้โหเป็นคนหัวใจสู้ไอเราก็ยืนดูไม่อาย
โอ้ย
โอ้
ชนะ
ชีวิตพ่อคุณได้ปล่อยให้ตกเถอะมันเปียกน้ำหมดแล้ว มันไม่ไหวแล้ว
ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม
คนดูไม่ไหวแล้ว ต่อไป ต่อไป คู่นี้เป็นประวัติศาสตร์ครับ อึดถึกทน นักมวยไม่อยากจะตก คนดูก็ไม่อยากให้ตก โอ้โห โอเค จะบ้างหัว โอ้โห เอาละครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนักมวยทั้งหมดที่มาเล่นกิจกรรมนี้ คือมวยทะเลครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง Put your hand. เอาละ เดี๋ยวเรากลับกันไปเจอที่เวทีใหญ่ เดี๋ยวสักครู่เดียวกับมวยมันแน่นอน จะมันเท่ามวยทะเลหรือเปล่า ต้องติดตามดู
มีนาต้องพาพี่สมจิตไปล้างตาก่อนค่ะ
ผมล้างแล้ว
มันมีปัญหามากเลย ต้องพาไปล้างตาก่อนค่ะ
เอาละครับ เดี๋ยว
Just take a break for a while.
6 โมงครึ่งครับ
At 6:30.
เจอกันที่เวทีใหญ่
And stay and enjoy for the Thai boxing. Thank you so much, guys, to join with us and also enjoy the show. Thank you.
โอเคครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ก็เป็นมวยนะท่านผู้ชม มวยทะเลนะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห ยังมันเลย อันนี้จะเป็นมวยเวทีของจริงนะครับเนี่ย ว้าว มันสุดๆ นะ มันสุดๆ